สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมวดอ๋อโพสต์ท่ามกลางการขัดแย้งแห่แชร์แอฟยังกดไลค์เจอระบายปมตำรวจท่ามกลางความขัดแย้งมากมายในสังคมนายตำรวจหนุ่มที่รู้จักกันดีกับหมวดอ๋อหรือพันตำรวจโทรณกรรัตนพรซึ่งมักจะโพสต์ข้อความคำคมลงโซเชียลอยู่บ่อยๆล่าสุดหมวดอ๋อโพสต์รักเธอประเทศไทยและข้อความว่าเราโตมาคนละแบบอย่าตัดสินคนอื่นถ้าเขาไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการเราเกิดมาในครอบครัวที่ต่างกันถูกเลี้ยงดูมาต่างกันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกันผ่านอุปสรรคมาต่างกันมีจุดอ่อนในใจที่ต่างกันเคยผ่านเรื่องร้ายดีมาต่างกันมีภูมิคุ้มกันที่ไม่เท่ากันดังนั้นจงอย่าตัดสินคนอื่นจงเปลี่ยนมาใช้ความเข้าใจพร้อมแคปชั่นด้วยว่าเราจะพบกับมิตรภาพดีๆที่เราเคยมีให้กันท่ามกลางความขัดแย้งนี้โดยมีคนบันเทิงอาทิพราวฟ้าหยกธัญกันท็อปณัฐเศรษฐ์และชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์บางก็ขอยืมรูปข้อความดังกล่าวและขอนำไปแชร์ต่อจำนวนมากขณะที่แอฟทักษอรก็เข้ามากดไลค์ด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามในช่วงนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงตำรวจไทยหลังเกิดปมร้อนผู้กำกับโจ้ทำเอามีคนเข้ามาคอมเมนต์ระบายถึงเรื่องตำรวจใน ไอ จี หมวดอ๋อด้วยว่าบอกตรงๆในฐานะประชาชนรู้สึกเสื่อมศรัทธาในตำรวจขึ้นทุกวันค่ะตำรวจดีๆมีเยอะมากๆก็เข้าใจแต่ส่วนน้อยที่แย่ๆและมีอำนาจทำให้ประชาชนหมดความศรัทธาได้ง่ายเช่นกันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ